เรื่องผีกองก่อยดงพญาไพเป็นตำนานพื้นบ้านของภาคอีสานที่มีการเล่าขานกันมานานหลวงปู่ฝั้น อาจาโรเป็นหนึ่งในพระอาจารย์สายพระป่าที่มีชื่อเสียงได้เคยเล่าถึงการพบเห็นวิญญาณดุร้ายที่ดงพญาไพซึ่งเป็นป่าที่ขึ้นชื่อเรื่องความลี้ลับและเต็มไปด้วยอาถรรพ์ หลวงปู่ฝั้นได้เดินธุดงค์ในป่าแห่งนี้ เพื่อปฏิบัติธรรมและสอนสั่งตนเองวันหนึ่งในยามค่ำคืน ขณะที่หลวงปู่กำลังนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ จู่ๆก็รู้สึกถึงพลังงานลึกลับและเสียงแปลกๆรอบตัวท่านลืมตาขึ้นและเห็นเงาดำรูปร่างประหลาดน่ากลัวมีใบหน้าบิดเบี้ยวตาแดงก่ำฟันแหลมคมมือและเล็บยาวเหมือนกรงเล็บสัตว์ร้ายมันส่งเสียงกรีดร้องโหยหวน และพยายามข่มขู่ท่าน หลวงปู่ฝั้นไม่ได้แสดงอาการกลัวแต่กลับเจริญภาวนา และตั้งจิตเมตตาให้กับวิญญาณดวงนั้น เพื่อปลดปล่อยจากความทุกข์ทรมานไม่นานนักเงาดำก็ค่อยๆเลือนหายไปพร้อมเสียงสงบลง ตามเรื่องเล่าที่สืบทอดกันมาผีกองกอยไม่สามารถทำอะไรหลวงปู่ฝั้นได้เลย เพราะหลวงปู่ฝั้น เป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบท่านมีจิตใจมั่นคงในสมาธิและเจริญเมตตาอยู่เสมอพลังแห่งศีลสมาธิและปัญญาของท่านทำให้สิ่งที่เป็นอวิชชาหรือวิญญาณชั่วร้ายไม่สามารถเข้าถึงหรือทำอันตรายได้ ในคืนที่ผีกองกอยปรากตัวมันพยายามเข้ามาข่มขู่หลวงปู่ฝั้นด้วยเสียงโหยหวน และรูปร่างที่น่ากลัวแต่หลวงปู่ไม่ได้สะทกสะท้านท่านเพียงนั่งสมาธิตั้งจิตแน่วแน่พร้อมแผ่เมตตาให้กับดวงวิญญาณนั้นสุดท้ายผีกองกอยต้องยอมถอยและหายไปในความมืดของป่า เรื่องนี้สอนถึงพลังของความดีความเมตตาและสมาธิที่สามารถปกป้องเราได้แม้ ในสถานการณ์ที่น่ากลัวที่สุดนอกจากนี้ยังสะท้อนถึงความสำคัญของการไม่ตอบสนองต่อความกลัวหรือสิ่งชั่วร้ายด้วยความโกรธ หรือความรุนแรงแต่ด้วยความสงบ และความเมตตาแทน ในป่าดงพญาไฟที่ลึกลับและน่าสะพรึงกลัวหลวงปู่ฝั้น อาจาโรปักกลดและนั่งสมาธิใต้ต้นไม้ใหญ่ ในยามค่ำคืนท่ามกลางความเงียบสงัดและแสงจันทรูป่านี้เป็นที่เลื่องลือในเรื่องวิญญาณและพลังลี้ลับที่สิงสถิตมานาน ขณะที่หลวงปู่เจริญภาวนาเสียงกรีดร้องแหลมเสียดหูดังขึ้นเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธเกรี้ยวท่ามกลางเงามืดของป่าปรากฏร่างของผีกองกอยรูปร่างเล็กแห้งผิวซีดดวงตาแดงก่ำราวไฟแสดงความดุร้ายมันเคลื่อนไหวอย่างกระโดดกระเด้งคล้ายสัตว์ป่าที่บิดเบี้ยวมันตรงเข้ามาที่หลวงปู่ราวกับจะทดสอบจาก จิตใจอันแน่วแน่ หลวงปู่ฝั้นไม่ได้สะดุ้งสะเทือนท่านยังคงนั่งสมาธิอย่างสงบพร้อมเปล่งจิตแผ่เมตตาออกไปแสงออร่าสีทองเรืองรองแผ่จากร่างของหลวงปู่ส่องสว่างไปทั่วบริเวณเหมือนเปลวไฟแห่งคุณธรรมผีกองกอยที่เต็มไปด้วยความชั่วร้ายหยุดนิ่งเมื่อเผชิญแสงแห่งเมตตาและปัญญามันกรีดร้องครั้งสุดท้ายก่อนที่จะค่อยๆจางหายไปในสายหมอกที่ปกคลุมป่าความโกรธและความเกลียดชังของมันไม่สามารถเอาชนะพลังแห่งความสงบ และเมตตาของหลวงปู่ได้ หลังเหตุการณ์นั้นบรรยากาศของป่าก็เปลี่ยนไปความมืดและพลังชั่วร้ายที่เคยครอบงำค่อยๆหายไปเหลือเพียงความเงียบสงบที่อบอวลด้วยพลังแห่งธรรมะหลวงปู่ยังคงนั่งสมาธิอยู่ในความสงบราวกับท่านเป็นแสงสว่างในยามค่ำคืนที่ช่วยชำระล้างดวงวิญญาณทั้งปวง ณ ป่าดงพญาไฟที่ลึกลับและน่าขนลุกเป็นช่วงที่พระอาจารย์ฝั้นพาสามเณรและพ่อขาวชายผู้เป็นลูกศิษย์ฆราวาสที่ติดตามมาช่วยงานธุดงค์เพื่อฝึกจิตและปฏิบัติธรรมสามเณรอายุยังน้อยและพ่อขาวที่ยังขาดประสบการณ์ในป่าลึกต่างรู้สึกกังวลใจเมื่อได้ยินข่าวเล่าลือถึงผีก่องกอยวิญญาณชั่วร้ายที่สิงสถิตในป่าแห่งนี้ คืนแห่งความลี้ลับในคืนหนึ่งขณะที่พระอาจารย์ฝั้นนั่งสมาธิอยู่ในกลดสามเณรและพ่อขาวกางผ้าใบปักพักใกล้กันเพื่อพักผ่อนเสียงของป่าที่เงียบสงัดกลับถูกทำลายด้วยเสียงแหลมสูงคล้ายเสียงร้องโหยหวนของบางสิ่งเสียงนั้นดังมาจากส่วนลึกของป่าสามเณรและพ่อขาวสะดุ้งตื่นใจเต้นระรัว ไม่นานร่างเล็กผอมซีดของผีก่องกอยก็ปรากฏขึ้นมันกระโดดขากระเพลกเข้ามาใกล้พ่อขาวที่ถือไฟฉายส่องไปเห็นมันใหม่ประชิดถึงกับตัวสั่น เพราะรูปร่างน่าเกลียดน่ากลัวของผีก่องกอยดวงตาสีแดงเรืองรองผิวหนังซีดเหมือนศพแถมยังมีกลิ่นเหม็นคละคลุ้ง การเผชิญหน้าผีก่องกอยส่งเสียงกรีดร้องและจ้องมองมาที่พ่อขาวและสามเณรราวกับจะข่มขวัญสามเณรเริ่มภาวนาพุทโธโธอย่างเร่งรีบแม้มือจะสั่นแต่พยายามตั้งสติ ส่วนพ่อขาวพยายามรวบรวมความกล้าและจดจ่อกับบทสวดมนต์ที่เคยเรียนมา ทันใดนั้นพระอาจารย์ฝั้นลืมตาและเปล่งเสียงเรียกอย่ากลัวตั้งจิตภาวนาผีมันกินความกลัวเสียงของพระอาจารย์ทำให้สามเณรและพ่อขาวตั้งสติได้มากขึ้นพวกเขาร่วมกันสวดมนต์ด้วยจิตใจแน่วแน่ จุดพลิกผันแสงแห่งจิตที่สงบของทั้งสามคนโดยเฉพาะพระอาจารย์ฝั้นที่เปล่งแสงออร่าแห่งความเมตตาและปัญญาออกมาทำให้ผีก่องกอยค่อยๆถอยกลับไปในความมืดมันร้องกรีดเสียงสุดท้ายก่อนจะสลายหายไปในหมอกบทเรียนจากเหตุการณ์ หลังเหตุการณ์นี้พระอาจารย์ฝั้นสอนว่าความกลัวเป็นอาหารของผีและสิ่งชั่วร้ายหากเรามีจิตเมตตาและสมาธิแน่วแน่ไม่มีสิ่งใดทำร้ายเราได้ ทั้งสามเณรและพ่อขาวจึงได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญในการฝึกจิต และมีความมั่นคงมากขึ้นในการปฏิบัติธรรมท่ามกลางสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความท้าทายและอาถรรพ์ การอยู่ในป่าดงที่มีชื่อเสียงเกี่ยวกับวิญญาณหรือผีก่องกอยต้องอาศัยสติ และการปฏิบัติที่เหมาะสมเพื่อป้องกันตัวเองและสร้างความปลอดภัยทั้งทางกายและใจนี่คือสิ่งที่ควรปฏิบัติ 1. มีสติและตั้งจิตมั่น อย่ากลัวจนเกินไป ความกลัวเป็นพลังที่ดึงดูดสิ่งลี้ลับหรือพลังงานไม่ดีเข้ามาตั้งสติและอย่าปล่อยให้จิตหลุดจากสมาธิ ภาวนาอย่างต่อเนื่อง ใช้บทสวดมนต์เช่น พุทโธ หรืออิติปิโส เพื่อช่วยเสริมความมั่นคงของจิตใจ 2. แผ่เมตตา ก่อนเข้าป่าให้ตั้งจิตแผ่เมตตาไปยังสิ่งมีชีวิตในป่าทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น หากเผชิญกับสิ่งลี้ลับอย่าด่าทอหรือแสดงความเกลียดชังให้แผ่เมตตาและขออนุญาตผ่านพื้นที่นั้นอย่างสุภาพ 3. พูดจาดีและเคารพสถานที่ ห้ามพูดจาหยาบคาย หรือเยาะเย้ยเกี่ยวกับตำนานผีก่องกอย หรือวิญญาณในป่า ไม่ลบหลู่สถานที่เช่นการขีดเขียน หรือทำลายต้นไม้ใหญ่หินศักดิ์สิทธิ์ หรือบริเวณที่ดูเหมือนเป็นที่พักพิงของวิญญาณ 4. การปักกลดและพักแรม เลือกพื้นที่ที่ปลอดภัยและเหมาะสมเช่นใกล้ต้นไม้ใหญ่ที่ให้ร่มเงาหรือพื้นที่เปิดโล่ง หลีกเลี่ยงบริเวณที่มืดครึ้ม หรือดูวังเวงเช่นใกล้หนองน้ำเก่าซากปรักหักพังหรือที่ที่ชาวบ้านบอกว่าเป็นที่สิงสถิตของผี 5. พกของศักดิ์สิทธิ์ หรือเครื่องราง พกพระเครื่องหรือวัตถุมงคลที่ท่านศรัทธาเพื่อเสริมพลังจิตใจ ติดของที่ใช้ตามความเชื่อเช่นใบหนาดใบมะขามหรือเครื่องรางกันผี 6. หลีกเลี่ยงพฤติกรรมเสี่ยง ห้ามออกไปเดินคนเดียว ในยามค่ำคืน หลีกเลี่ยงการส่งเสียงดังหรือสร้างความรำคาญเช่นการเคาะต้นไม้ หรือร้องเพลง 7. เตรียมตัวก่อนเดินป่า เตรียมอาหารน้ำและอุปกรณ์ที่จำเป็นรวมถึงแสงสว่างอย่างไฟฉาย ฟังคำแนะนำจากชาวบ้านในพื้นที่หรือผู้มีประสบการณ์ในการเดินป่า 8. หากเจอผีก่องกอย ตั้งจิตแน่วแน่ไม่วิ่งหนีหรือแสดงความหวาดกลัว สวดมนต์หรือแผ่เมตตาพร้อมกล่าวในใจว่า ขอขมาและขอผ่านไปโดยสงบเรามิได้มารบกวน